ค่ะมื้อนี้มาตามพ่อรีถอดรหัสรัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งพฤศจิกาค่ะ งวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกนี่เพิ่นให้เก้าเก้ากับเก้าแปดเนาะค่ะ เข้าเก้าหกบ่ได้กลับหัวเสียดายค่ะ งวดนี้เพิ่นได้มาแล้วถอดรหัสรัฐบาลไทยเพิ่นมั่นใจเกินร้อยเพิ่นว่าจะเป็นตัวใดไปตามถอดรหัสพ่อรีได้เลยค่ะ ค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ลีส่งมาแปลกบ่มื้อนี้มันก็ใกล้จ่อรัฐบาลไทยแล้วนะครับพ่อใหญ่ลีก็สิให้รัฐบาลไทย เป็นเลขถอดรหัสได้ยินแต่อาจารย์นั่นอาจารย์นี่อย่าเอาพ่อใหญ่ลีไปเปรียบเทียบอาจารย์เด้อครับ เด้อพ่อใหญ่ลีนี่ยังถอดรหัสอยู่บ่ทันได้เป็นเลขสูตรคือเพิ่นคำว่าสูตรนี่มันเก่งกว่าถอดรหัสแล้วนะ
ค่ะ
ถอดรหัสนี่คือเฮาเห็นของเพิ่นออกแล้ว รัฐบาลออกแล้วเฮาจั่งเอามาถอด ถอดจั่งใดจั่งสิให้มัน งวดต่อไปมันสิออกได้ไอ้นี่ก็คุมเฮ็ดคุมนั่นศึกษาหามาโดนเติบอยู่ก็ถอดได้แล้วล่ะ คิดว่าสิให้รัฐบาลไทยคล้ายๆกับเลขเพื่อนบ้านทั้งอื่นคือกันว่าสี่ตัวนี่สิให้มันออกสองตัวว่าง่ายๆคือออกคู่หนึ่งล่ะ
อืมงวดที่ผ่านมาได้หยังก่อนฮึ
งวดที่ผ่านมานั่น
เก้าเก้าบ่อิหยัง
ได้เก้าเก้าครับ
กับเก้าแปด
มันก็มาออกหกเก้า
เก้าเก้ากับเก้าแปดเนาะจำได้
เออ เก้าเก้ากับเก้าแปด
บ่ได้กลับหัวว่าสิปลดหนี้เสียดายคักโอ้ย
ว่าสิกลับหัวอยู่แห่งมวยมันเป็นคนรักเดียวใจเดียวโพดเว้ย
ถือว่าถือว่าแม่นเนาะงวดผ่านมา
คันเอฟซี ก็ เอฟ ซี เห็นจังไดคันเป็นตะกลับก็กลับเอาเด้อครับเด้อคันมีตัวที่กลับได้ตัวเดียวก็เป็นแต่แค่หกกับเก้าเท่านั้นนะแต่เก่ามันเนาะ
หกเป็นเก้า
เออเก้าเป็นหกหกเป็นเก้ามีแค่ตัวเดียวนี่ละเบิ่งเบิ่งตามสังเกตเบิ่ง
เจ็ดก็เป็นหนึ่งก็ได้มั้ง
เฮ็ดเป็นหนึ่งนี่บ่ค่อยเห็นปานใดเว้ย
อืม
ตามที่เฮ็ดเบิ่ง
บ่ค่อยเห็นจั่งใดของเลขลาวมื้อนั้น
อืมมันก็มันก็เป็นไปได้นั่นล่ะแต่ว่ามันก็โดน
ค่ะ มั่นใจบ่งวดนี้ถอดรหัสรัฐบาลไทย
ห่วย
มั่นใจคืองวด
มั่นใจกว่างวดบางหนึ่งนั่นอีก
ที่ผ่านมาเก้าเก้าเก้าแปดโอ้ยกลับหัวนี่เตะเลย
งวดที่ผ่านมานั่นว่ามั่นใจแล้วงวดนี้ยังมั่นใจเกินไปอีก
ฟังเด้อ
นิดนึงพร้อม
ฟังเด้อ เอฟ ซี เอ้ย <laughs> เพิ่นมั่นใจคักแน่งวดนี้งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่มั่นใจก็งวดที่ผ่านมาอีกเพิ่นว่า มั่นใจก็นั่นก็ถือว่าเต็มร้อยเกินร้อยไปอีกเพิ่นตัวนี้
ห่วยเลขที่เฮ็ดออกมาสู่สายตาเพิ่นนี่มีแต่เลขเกินร้อยเด้หลายกว่าเอ็ม
อืม
ร้อยห้าสิบพู้นเด้
เอาให้ได้เด้อ เอฟ ซี เอ้ยเพิ่นมั่นใจคักแน่งวดวันที่หนึ่งงวดว่างหันก็บ่หลายตัวว่าสิปลดหนี้เก้าเก้ากับหกหกกับเก้าแปดซื้อแค่นี้แม่ตุ๋ยนำเอาบักหลายหันถูกนี่ได้หลายอีหลีได้ยินว่าเลขออกเก้าหกขาอ่อนนี่ <laughs>
เลขงวดนี้
มันสิเหยียบนานผักว่างหันมันหยุดจึกแล้วคนเลยชี้มือใส่มันเลยหยุดค่ะหมาเด้อค่ะ <laughs> ย้านหมาพาแปลงผักก็เลย
โอ้
<laughs> ค่ะ มั่นใจเต็มเกินร้อยเพิ่นว่างวดนี้ก็ได้ถอดรหัสของวันที่หนึ่งเพิ่นว่าเลขก็บ่หลายตัวเนาะ
บ่ครับมีแค่
ก็มี วิทย์เอาในหันเลขเพิ่นให้เป็น
มีสี่ตัวครับให้สี่ตัวสี่ตัวนี่ต้องออกคู่หนึ่ง
เพิ่น เพิ่นให้แบบเลขอิหยังลาวพัฒนาเลย
แล้วก็จับให้จับให้ก็จับให้คู่เดียวคือกัน
ค่ะเลขบ่หลายตัวเนาะเลขน้อยตัวซื้อง่าย
คันผู้ใดเห็นใจพ่อใหญ่ลีนอนดึกอยากให้กำลังใจก็มีอยู่เด้อครับเด้อยังยังรอยังรออยู่
พ่อใหญ่ลีเพิ่นก็
รอน้ำใจที่สิศึกษาให้สินำหาตัวเด็ดๆให้อยู่
เพิ่นก็
กะว่าสิบ่ให้พลาดพุ่นล่ะครับ
เพิ่นก็เลี้ยงเฮ็ดเลขเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ค้านเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็งมเฮ็ดยามมื้อคืนดึกๆดื่นๆเพิ่นบ่นั่นเพิ่นอดหลับอดนอนเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าวมีบ่มีก็ส่งตัวการบ้าน
ค่ะเพิ่นก็มักทางนี้เพิ่นน่ะเพิ่นบ่สำเร็จเพิ่นก็บ่ยอมเพิ่นว่าเพิ่นก็งมอยู่หั้นห่าลางมื้อเปิดไฟเฮ็ดค่ะเพิ่นก็สู้อีหลีเพิ่นว่าผู้ใดโชคหมานนำเพิ่นก็ให้กำลังใจเพิ่นน่ะชากาแฟสมุด
คือกันล่ะ
เอ ซี เพิ่นแต่ว่า เอฟ ซี ว่าให้เขียนหน้าเดียวจั่งประหยัดพะนะพ่อใหญ่ลีแม่นบ่เพิ่นว่า
มาคิดเบิ่งแล้วเขียนลองเบิ่งแล้วเอามันคือท่งท่งตัวน้อยแท้
ใบเดียว เพิ่นว่าใบ
ผู้ลางคนก็ติชมมาว่าเลขบ่ค่อยเห็นชัดอันนั้นอันนี้อยู่นะก็เลยว่าเออบ่ชัดเจนก็เลยว่าเอาเสียงส่วนมากเอาเจ้าของใส่นำแหน่จักหน่อยก็ชัดเจนแล้วพุ่นเนาะ
เลขเลขบ่ชัดเจน เปลียงก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ว่าแต่ชัดเจนให้ เอฟ ซี ตัวเลขบ่ชัดเจน เอฟ ซี ก็ว่าตัวเลขน้อยตัวเลขบ่ชัดอีกแม่นบ่จัก
หลังจากให้ถอดรหัสวันที่หนึ่งมื้อนี้ก็สิถอดรหัสต่อได้เดี๋ยวนี้
เออ
เกี่ยวกับลาวพัฒนาสิให้มื้อนี้คือกัน
ค่ะ แล้วไปถอดรหัสละอันไทยสี่ตัวโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ
เรียบร้อยแล้วครับถอดรหัสให้เรียบร้อย
ได้เวลาแล้ว มีตัวใดแหน่โชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งดูคือมั่นใจเกินร้อยคักแท้ว่าดิ
กะ ตัวมั่นใจมีอยู่คู่เดียวพร้อม
จับคู่ให้เพิ่นนำบ่ล่ะ
หาสามตัวให้นำเด้อครับเด้อนี่เด้
ฮะ จับ จับคู่ให้เพิ่นนำบ่ล่ะ
จับให้แล้วนี่
ฮะคู่เดียวน่ะ
คู่เดียวแขนๆเลย
โอ้เพิ่นคือจับน้อยแท้ เอฟ ซี ในหันมันวินได้จักตัวเพิ่นก็มีแต่ว่าให้ เอฟ ซี ไปจับเอง
แต่ว่าอยู่ในนี่ล่ะครับ
อ๋อ
สี่ตัวออกสองตัวหรือว่าออกคู่หนึ่ง
มี ก็มีเก้าหนึ่งสองสี่เนาะ
ครับ
มันจับคู่ให้กับคู่เดียวเด้อ เอฟ ซี เก้าหนึ่งคู่เดียวพัน
ก็
เอาไปจับเอาเอง
คอยติดตามพ่อใหญ่ลีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สิเห็นเองว่าพ่อใหญ่ลีสิพยายามหาปลาขอนให้
มัน
ปลาขอนนี่มันมันสิเห็นอยู่จุดเดียวเท่านั้นเด้ปลาขอน
มันสิแน่คือเพิ่นเว้าบ่คือพ่อรีเว้าบ่เพิ่นมั่นใจเกินร้อยเพิ่นว่าจับคู่ให้กับคู่เดียวอีกต่างหากคู่เดียวโคโลนั่นเก้าหนึ่งตัวคู่เดียวโคโล เอฟ ซี นั่นก็ไปจับเองมันมันวิ่นอยู่ในหันก็ได้หลายคู่อยู่เด้แม่นบ่ทั้งหมดน่ะก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิมักตัวใดเนาะ
เบิ่งเอาโลดครับอันต่อไปนั้นอาจสิเป็นล่างแต่ว่าคู่ที่วงไว้นี่อาจจะเป็นบนครับ
ก็อย่าเอาตามพอลี่คักหลายมันคู่เดียวโคโลโพด
ครับก็เอาเป็นบนเป็นล่างนั่นล่ะแต่ว่าก็คิดว่ามันสิเป็นบนครับ
เออก็กันบนกันล่างเนาะซื้อเลขบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า
ครับ
<laughs> เว้าตามห้อยหมอรวย <laughs> ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า
ฮ้วย พ่อใหญ่ลี มีแต่เฮ็ดให้เจ้ามือตับแตกเด้
เออเพิ่นว่าถ้าบ่กลับอ่าเพิ่นมั่นใจเกินร้อยเด้อ เอฟ ซี เลขถอดรหัสรัฐบาลไทยของงวดวันที่หนึ่งค่ะ
พ่อใหญ่ลีถอดมาถอดมาก็หาความมั่นใจมานำเรื่อยๆความมั่นใจมันอยู่หม้องใดความมั่นใจก็อยู่หม้องเราทบทวนว่าอันใดมันถึงมันเข้ามันออกจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะมั่นใจเกินร้อยเพิ่นว่างวดนี่เอาให้ได้เด้อ เอฟ ซี เอ้ยเพิ่นคือมั่นใจคักแท้
พ่อใหญ่ลีเฮ็ดเลขนี่เฮ็ดคือจั่งหาปลาขอนนี่เด้ให้มันเห็นอยู่จุดเดียวให้มันเห็นเหลืออยู่ตัวสำคัญคู่เดียวนี่ล่ะ
ค่ะเลขเพิ่นบ่หลายตัวเนาะเบิ่งแต่จับคู่ให้ก็คู่เดียวโคโลอยู่มั่นใจคักแน่ เอฟซี
มื้อนี้
ก็จับเอาเองเด้อค่ะ
มื้อนี้ถ่ายทอดมื้อวันที่เท่าใดนี่
มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกเด้อครับเด้อมื้อถ่ายทอดมื้อนี้
เป็นรัฐบาลไทยถอดรหัส
อัน ยี่สิบเจ็ดนี่เป็นอัน
ลาว
ลาวออกนี่
ลาวพอลี่เพิ่นได้ไปลาวชุดสี่ตัว
สิเฮ็ด สิเฮ็ดลาว ต่ออยู่นี่
เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยฮานอยลาวรัฐบาลไทยรวมอยู่นำพอลี่หมดทั้งสามอย่าง <laughs> ห่าลางมื้อก็
เพื่อนบ้านนี่เพื่อนบ้านก็หาปลาขอนคือกันล่ะครับสิขอนให้เบิดซุอย่างติดตามไปเรื่อยๆครับ
หัวปั่นอยู่ค่ะ ค่ะ
จั่งสิได้เห็นแนวมันดีๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ ถอดรหัสรัฐบาลไทยเพิ่นมั่นใจเกินร้อยเพิ่นว่าจับคู่ให้ก็ช่วยจักเสียข้าวเดียว
หลายหลายกว่าเอ็มร้อยห้าสิบเด้อครับนี่
จับคู่ ค่ะ จับคู่ให้ก็จับคู่เดียวค่ะเก้าหนึ่งแขนๆนะเลขสี่ตัวจับให้คู่เดียว เอฟ ซี ก็ไปจับเองนะค่ะภายในสี่ตัวมันมัน
ครับจับเองครับ
เพิ่นจับหน่อยโพดกันพลาดกันเริ่มนั่นจับให้คู่เดียววันนี้ไหมเพิ่นมั่นใจเกินร้อยเพิ่นว่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาถอดรหัสรัฐบาลไทยพอลี่มั่นใจเกินร้อยให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆเอาไปซื้อให้ได้ห้ามพลาดเด้อค่ะ
บ่แม่นว่าพอลี่ว่าเลขตัวนี้คิดว่าเป็นบนแต่เอาแต่บนบ่แม่นเด้ พอลี่ก็บ่ฮู้คือกัน
ลงโชว์โดนบ่ได้
ครับ
ให้เอฟ
ก็เอา
ซี เอาไปซื้อให้มีโชคมีลาภของวันที่หนึ่งพฤศจิกาเพิ่นมั่นใจเกินร้อย
ครับอย่าลืมสนับสนุนรัฐบาลไทยเฮาเด้อครับ
ค่ะ
เด้อ
เอาให้ได้ห้ามพลาดเด้อค่ะ รัฐบาลไทยเพิ่นเพิ่นมั่นใจคักแน่ จับคู่ก็จับคู่เดียวแข็งๆในวันที่หนึ่งพฤศจิกาให้โชคโชคมันมันๆเฮงๆปังๆ กับถอดรหัสพอลี่นะคะ สวัสดีค่ะ